เอาละครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou กับเช้าวันเสาร์ในรายการกล่องสุ่มปืนเหมือนเดิมนะผู้ชมผม EP ที่ 8 แล้วนะครับวันนี้ได้ปืนอะไรวะปืนคอร์ดโอ้โหแล้วปืนซ้ำจัดกระบอกต่อไปก็เป็นฟาร์มาก็ซ้ำอีกนะครับ อย่างนี้ต้องแบบเล่นก่อนนะผู้ชมต้องได้จับมาเล่นก่อนนะผม จับมาเล่นก่อน คือเราต้องหาตังค์เนี่ยไปสุ่มกล่องฝั่งนู้นเลยนะผมเพราะว่ากล่องฝั่งนี้เนี่ยมันมีฟาร์มานั่นเองกระบอกต่อไป ต่อให้เราสุ่มไปมันก็ได้กระบอกเดิมไง ประเดิมอยู่ตรงนั้นตอนนี้ ต้องพยายามเอาชีวิตรอดก่อน อุ้ยลำบากเลยว่ะ ต้องเอาปืนจากฝั่งนี้ไปแบบอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยากเลย ขวามือเรามีคนด้วย
Double kill.
อัดไปก่อนละกัน ผมต้องมาสุ่มปืนไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หนีนะ คือหนีมาสุ่มปืนนี่แหละถูกแล้ว โอเคคิงวิเจเล่นไปแล้ว พีกระสุนยังไม่เล่นโอเคเอาพีกระสุนมา โหได้ปืนลูดด้วยนะผมประเด็นอะ ลำบากเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลยเมาส์ก็ไวไม่เลิกเลยเว้ย มีคนอยู่ในหลุมนะครับแล้วก็มีคนอยู่ข้างหลังบ้านตรงนี้ด้วยเมื่อกี้
ไปที่คลังแสง
เสียวแป๊ดเลยเสียวหลังแป๊ดเลยเฮ้ย
skill cooldown อยู่
โอเค สองตัวป่ะ เอาตัวผู้ชายให้ได้ก่อน โอเคสวย
Triple kill. Team wipeout.
โอเค ยังได้อยู่ แต่ว่าตัวอยู่บ้านฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนจะคนละตี้นะเพราะว่ามันใส่ชุดหนึ่งนะผม ไอ้ตัวนี้คือตัวที่ไล่เราตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะครับผม เมืองพีไม่รู้ว่าผมเคลียร์ไปหรือเปล่านะตอนนี้ท่านผู้ชม ไม่มีโดรนในการเช็คพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อนผมก็อยู่ที่นู่นเลยครับผม ลงสีนะครับผมมีตังค์อยู่800ว่ะเฮ้ยซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยซื้อโคโน่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ไปซื้อโคโน่ก่อน อ๋อเหมือนเบอร์4จะโดนแล้วครับอุ้ยมีคน มันเหมือนจะได้ยินเสียงเราด้วยนะ โอเค
Unstoppable.
ต้องปิดให้เร็วเพราะว่าปืนเราเนี่ยมันสู้ปืนอื่นยากมากนะครับเหมือนเพื่อนจะช่วยกันได้ด้วยนั่นน่ะแต่ว่าตอนนี้เบอร์3เคลื่อนที่มาหาผมละ น่าจะมาช่วยเติมผมแหละเพราะว่าผมเนี่ยโดนหนักเลย อ่ะซื้อตาล่าอาจจะไปอยู่ที่เมืองข้างล่างครับผมนะของ โพชินกนะ กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ด้วยนะครับผมอ๋อไอตัวนี้ตัวเสื้อขาวไกลๆที่เรามองมานี่หว่ายังไม่ได้ยิงเลยตรงนี้นะครับ เฮ้ย เข้าไปข้างในอ๋อศัตรูเกิดใหม่ <laughs> เขาเพิ่งเกิดมาใหม่เขาก็โดนตาล่าสังหารลงเลยเหรอ โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับหนุ่มน้อยอ่ะคือก็ต้องบอกก่อนเลยนะผมว่าปืน P90 กระบอกนี้เนี่ยมันผมเอา skin อะไรมาก็ไม่รู้ในวันนี้คือผมเอา skin ทางด้านของ Attack on Titan มาท่านผู้ชมซึ่งไม่รู้ว่า stat อะไรจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็ P90 เป็นปืนที่ลูดเร็วยิงนิ่งนะผมแต่ว่ายิงเบานะผม damage เบาแต่ว่ายิงไกลได้แต่ก็จะเบาเหมือนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ คือค่อนข้างที่จะยิงหัวยากในระยะประชิดเพราะว่าเป้ามันเนี่ยมันจะแบบเป็นกระสุนเป็นเส้นตรงแบบมากๆเลยนะผมทำให้การแบบที่แบบเอ้ยฟุกโดนหัวเนี่ยค่อนข้างยากนะคือต้องวางเป้าให้โดนจริงๆสำหรับปืนกระบอกนี้นะผมยกให้เป็นปืนลูดรองจาก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าผมจะให้กี่คะแนนถ้าเต็ม10ผมให้มันสักประมาณสัก6คะแนนแล้วกันเพราะว่ามันเล่นยากนะครับผมมันเล่นยากมากๆจริงๆคือส่วนตัวผมยังยิงยากเลยอ่ะคือได้เป็นคนที่แบบไม่ได้เก่งแบบเรื่องยิงหัวเนี่ย ยิ่งลำบากเลยคือมันอัดตัวเบานะไม่ใช่อะไรหรอก เบาแบบเบามาก มากๆด้วย ศัตรูเหมือนจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่หอขาวเหรอ โอ้โหไปนู่นแล้วนะโคตรไว เราต้องยิงแบบต้องยิงสกิดเนี่ย เอ้ยแต่ว่า P90 ปรับใหม่คือมันมีเก็บเสียงในตัวนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าเวลาผมยิงเนี่ยมันจะเปิดจุดให้คนอื่นเห็นไหม นะครับเพราะว่ามันปรับใหม่ มันเอาปลายมันออกแต่ว่า P90 เก็บเสียงเองได้ในอัตโนมัติ ทุกคนว่ามันเปิดจุดป่ะเวลาผมยิงเนี่ยมันขึ้นจุดแดงให้ศัตรูรู้ไหมหรือว่าไม่ขึ้นน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เฮ้ย ศัตรูไม่มีปืนเหรอทำไมนั่งอย่างนั้นน่ะ โอ้โหไม่มีปืนจริงด้วย
Killing spree.
อ๋อมีแต่เขาไม่ได้ถือ มีแต่ไม่จับนี่หว่า เมื่อกี้เพื่อนเราเบอร์3โดนยิงนะครับผมทางด้านของสวีต้า เรียบร้อยโอเคโดน M249 ที่ผมสังหารไปโดนลุมแบบเยอะจัดคนน่ะ
กิล cooldown อยู่
เฮ้ยคนในเมืองเยอะจัดเลยว่ะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนเบอร์3โอ้ตรงบ้านแอลกำลังต่อสู้กันอยู่ด้วย ได้เพื่อนได้เดี๋ยวเรามาชุบให้เพื่อน เดี๋ยวเรามาชุบให้นะครับเพื่อนครับ อ่ะชุบแบบมีปืนไปเลยแล้วก็ผมจะลองวางกับระเบิดเอาไว้ตรงบริเวณนี้เพราะว่าคนมันชอบวิ่งมานะผม สองจุดสองจุดโอเคโอเค พี่กระสุนเราได้ละ ทำไมจะกระซิบทำไมวะเนี่ยกดศัตรูได้ยินหรือยังไงฮะซียูเดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้ดีกว่าเบอร์3มันจะพยายามลงที่เดิมนะครับผมแต่ศัตรูกำลังต่อสู้อยู่2ตี้เลยนะเพื่อน บ้าน L 1ตี้นะครับ ผมต้องขึ้นไปที่บ้านโรงพยาบาลก่อน อุ้ยไม่ต้องขึ้นแล้วตอนนี้ มันนัวกันจัดเลย อ้าวเหมือนเพื่อนเราลงมาเพื่อนเราจะเคลมไปเลยเนี่ย ทุกคนดูดิความเบาของมันอะ
ไปที่คลังแสง
ทุกคนดูความเบาของมัน
Killing spree.
คือมันเบาแบบเบาจัดเลยคือต้องยิงหัวอย่างเดียวขนาดยิงหัวยิงดอกละ20อะคิดดูดิทุกคนว่าไงทุกคนว่าเล่นยากไหมผมว่าเล่นยากเลยโคตรๆด้วย อ้าวไอ้หนุ่ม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  เฮ้ยต้องตั้งไอวอลให้ผมไม่งั้นตาย ปืนมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรปืนลูดไอ้ปืนยิงแบบเม็ดเดียวอ่ะเนี่ยเป็น AK ไม่ก็ Woodpecker เอ้าเรียบร้อยแตกโอ้โห สงสัยตัวนี้ไม่มีปืนยิงไกลนี่ไงเป็นฟาร์มาสด้วย <laughs> คือฟันฟาร์มาสเนี่ยคือศัตรูมันจะยิงยากมากๆยิ่งไม่อัพเนี่ยโอ้โหยิงลำบากจัดเลยนะครับ อุ้ยซองชาร์จมาน่าเล่นจัดเลยนะ ผมจะทิ้งยาธรรมดาเก็บยาใหญ่แล้วกันนะผมไป เอาละมีศัตรูไหมในโดนมีหรือเปล่าไม่มีนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆผมก็ยังมีชีวิตรอดปลอดภัยดีนะของเบอร์1แล้วก็เบอร์4นะฮะแต่ว่าเบอร์3อยู่กับผมเดี๋ยวพวกผมจะเข้าวงกันละไปจะเข้าวงกันดีกว่าเอาละตอนนี้ก็อยู่ที่พีคก็เหมือนจะไม่มีใครออกมาแล้วนะมั้งครับผมเอ้า ไอวอลใครวะ ตรงนี้มีไอวอล เอามีคนด้วย เรียบร้อยเอา2คน
Team Wipeout.
เฮ้ย ตรงนี้มีคนได้ไงเมื่อกี้ในโดนยังไม่กระพริบมีคนเลยนะครับ งงจัด ศัตรูถึงก็กดหน้ายิ้มให้เลยแบบงง <laughs> ศัตรูก็งงผมก็งงเหมือนกันละว่าเฮ้ยเพื่อน เขากำลังดูอยู่ผมทุยเขากำลังดูผมอยู่1คนนั่นนะของชยากรก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่กดให้นะปิ้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับเวลาใครเจอผมในเกมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผู้ชม หวังว่าทุกคนจะจำผมได้ในชื่อนี้เลย Nackseeyou นี่ครับผมเอาละไปเดี๋ยวเข้าวงกันดีกว่าเอาละทุกคนตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึงเฟสสุดท้ายของเกมนะครับผมเพราะว่าวงจะแบบเป็นวงสุดท้ายแล้วนั่นเองนะ วงแบบเล็กมากๆเลยแล้วตอนนี้กำลังมีคนโหลด airdrop ที่ตรงนู้น ผมจะลองดีดไปดูนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆผมจะตามมาแน่นอนเชี่ย เฮ้ย คนเยอะจัด เอามันกดเป็นระเบิดไปได้วะ วางกองไฟดิเพื่อน ยิงก่อน
Killing spree.
ยิงซ้ำไปก่อน ข้างหลังก็เหมือนจะมีแต่ว่าเพื่อนเราโค้งมาอยู่ครับผม เฮ้ยใครขนตะลิงหนีวะน่ะ เรียบร้อย <laughs> มั่วจัดตอนนี้คือแบบมั่วกันจัดเลยนะฮะ
Killing spree.
ออกได้ปะออกได้ ก่อแตกไปแล้วศัตรูแต่มันยังไม่ตายยังไม่ตายก็เอาให้ตายไปเลยโอ้โห4ตัวเมื่อกี้คือเพื่อนแบบซ้อนมาดีจัดคือถ้าเพื่อนผมไม่ตามนี่ผมตายไปแล้วนะเอาตรงเลยคือตายแน่ๆเพราะว่าเป้าหมายเลือกยิงของพวกมันจะมีแค่เป้าหมายแค่ผมไงอันนี้เพื่อนแบบว่าจะมาแชร์แบบ damage ช่วยกันนะครับ ดีดีดีทีมนี้ทีมเวิร์กจัดเขาเรียกว่ามา regroup กันท้ายเกมนี่หว่าตรงนั้นมีคน
พบศัตรูแล้ว
ผมต้อง tag บอกเพื่อนนะผม ต้องรายงานเพื่อน เมื่อกี้ผมใช้กองไฟไปหมดเลย2กองนะผู้ชมที่เดียว <laughs> แล้วกองไฟแบบเด้งเลือดแบบโคตรเบาเลยเนาะ GM ปรับใหม่อ่ะ เด้งเลือดเบาจัดนะครับ
ขอของหน่อย
เรียบร้อย
Killing spree.
คือปืนนี้เนี่ยมันจะสู้กับปืนเขาเรียกว่าอะไรนะลูกซองยากมากนะคือต้องยิงต่อยิงต่อนะผมถ้าศัตรูได้ยิงคืนเราแตกนะครับ เราต่อแต่เขาเอาแตกนะครับผม มันตายแล้วเพื่อน เฮ้ย มันจะมีคนยิงเพื่อนเรา โอ้ข้างหลังเลย เงี้ยวขึ้นบิ๊กฟุตไปเลยดิเฮ้ยแต่ตอนนี้บิ๊กฟุตมันสลับเบาะนั่งแบบว่ายิงไม่ได้นี่หว่าทุกคนปรับใหม่แล้วนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมได้เท่าไหร่โอ้โห3-4 kill ครับผมผมล่อไป16 kill เหยียบไอ้วอเพื่อนแกล้งเพื่อนอุ้ยตัวนี้มีคนเพื่อนอุ้ย2คน
คิว cooldown อยู่ Killing spree.
โดนล้าไปดิตัวหนึ่งยังไม่โดน
Killing spree.
เรียบร้อยงงเลยเมื่อกี้เขาน่าจะงงแบบอยู่ดีมันมาจากไหนเว้ยไอ้ตัวนี้อะไรอย่างงี้ ตัวไหนวะ ข้างล่างเหรอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
อ้าวตายไปแล้วนะครับ ใครยิงตายอ่ะเพื่อนเรายิงตายหมดเลยเหรอเฮ้ยคนสุดท้าย แล้วโดนด้วยเดี๋ยวประเด็น ฝันดีครับฝันดีครับเธอวางกล่องให้เลยจู้ ฝันดีครับผมสำหรับพี่ก็ซูวันนี้ก็ success ไป19 kill ถ้าใครที่ชอบรายการนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มันถึง 1,000 ไลค์ด้วยขอบคุณมากครับที่รับชมกัน